ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์สำหรับกรณีของโป๊ปธนวัฒน์นักแสดงชื่อดังที่ได้ถ่ายปฏิทินร่วมกับหลิงหลิงคองและออมกรณ์พัฒน์อย่างไรก็ตามปฏิทินนี้กลับถูกแฟนคลับบางกลุ่มวิจารณ์เกี่ยวกับชุดและท่าทางของนักแสดงหญิงที่ดูเหมือนจะแนบชิดกับโป๊ปมากเกินไป โดยหลายคนมองว่าท่าทางดังกล่าวไม่คำนึงถึงความรู้สึกของฝ่ายหญิงจนมีชาวเน็ตบางรายออกมาโพสต์ข้อความวิจารณ์หนุ่มโป๊ปในเชิงลบส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อเขาอย่างมากในสถานการณ์ที่ร้อนแรงนี้ ทางต้นสังกัดจึงได้ออกแถลงการเพื่อปกป้องโป๊ปพร้อมกับประกาศว่าจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่หมิ่นประมาทซึ่งเรื่องนี้เคยได้รับการนำเสนอในข่าวมาก่อนแล้ว นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับบางกลุ่มที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลของทางต้นสังกัดโดยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงปกป้องนักแสดงชายแต่กลับไม่ให้การสนับสนุนกับนักแสดงหญิงทั้งที่ในอดีตนักแสดงของช่องก็เคยประสบปัญหาการถูกวิจารณ์จนได้รับความเสียหายอเช่นเดียวกันทำให้ช่องสามต้องออกจดหมายแถลงปกป้องหลิงหลิงและออมผ่านทางโซเชียลของตนเองในสามภาษาเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับแฟนๆล่าสุดหลิงหลิงและออมได้เดินทางมาร่วมงานคาเมอร์ สิบห้า ที เอช Anniversary และได้